โรงแรมที่บาหลีนะครับ มาดูความสวยงามนะ เห็นไหมครับ ความสวยงามและบริการที่ดีจริงๆนะครับ เจ้าหน้าที่พนักงานพาผมเดินไปที่ห้องเลยนะครับ เข้ามาก็ค่ำแล้วนะ
Mr. Wira, your room number is 118.
118.
Yeah.
Yes, thank you.
Yeah.
พนักงานพาไปที่ห้องแล้วนะครับ แปลกตรงทำไมต้องเคาะประตูก่อน งงจังเลย I have to take off the shoe. ถอดรองเท้าไหม
You can, if you want, you can take it.
Yeah, it's okay.
Or if you want to put it here, that's fine.
No, but that this one is big. But same as my booking or not? The different?
Same.
Same.
All is
The same type as my booking. Oh, But just only the price is not in the system yet, right?
The same. Yes, but for
สอนการใช้ตู้เซฟด้วยนะครับ ก็เหมือนทั่วไปกับโรงแรมอื่นๆทั่วไปครับ
And then put four digit number for the example. 1, 2, 3, 4, and last is star.
ตัวล็อกประตูก็เป็นแบบโบราณครับ โซฟามีก็ไม่ค่อยได้ใช้ นอนแป๊บเดียว มีผลไม้ให้ด้วยนะ เตียงก็ใหญ่ นอนคนเดียวครับไปดูอย่างอื่นบ้าง มีที่วางกระเป๋า ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ใหญ่ดีครับ มีอ่างอาบน้ำก็ไม่ได้ใช้ครับ อาบฝักบัวเฉยๆ พรุ่งนี้ก็ต้องรีบไปละ ห้องน้ำโอเคครับ มีผลไม้ให้ด้วยนะ ไปดูกันเห็นไหมครับ ผลไม้ให้ก็กินไม่หมดครับ อิ่มแล้ว ดูตอนเช้าออกมา บรรยากาศดีนะครับ ตรงสระว่ายน้ำไม่ได้ถ่าย พอดีให้ดูตรงทางเดินนะครับ ว่าเป็นไง ผมเดินจากตรงนี้นะครับ ไปล็อบบี้นัดคนขับรถไว้นะครับ เพื่อที่จะไปเที่ยวกันกับเพื่อนนะ อันนี้ด้านหน้าครับ ส่วนกุญแจล็อกเป็นแบบนี้ครับ สายยูนะ กุญแจล็อกแบบนี้ครับ แบบโบราณครับ ข้างในก็ล็อกแบบโบราณ ข้างนอกก็ล็อกแบบสายยู เดี๋ยวเดินไปล็อบบี้ก่อน นัดเขาไว้ครับ เดี๋ยวต้องไปเที่ยวที่อื่นครับ สระว่ายน้ำก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลย ไม่มีเวลาดู แวบจากงานมาเที่ยวเฉยๆนะครับ